พี่อยากทำแบบในคลิปนี้ค่ะเขาเอาขนมปังโฮมวีตนะคะพี่มาหั่นตรงกลางค่ะ
ครับ อ่า
เป็นหลุมแล้วก็เอาไปใส่ในกระทะ
ครับ
ไข่ตอกใส่
ครับ
ใส่หอมใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็
อะโวคาโด
อ่า
แล้วก็เอาแผ่นชีสโปะแล้วก็ใช่
ที่ตัดไว้อะเออ
แล้วก็แผ่นที่เราตัดไว้มาโปะปิดที่ชีส
ครับ ครับ แล้วก็ไป
กลับกลับไปกลับมา
ทอดในกระทะ
เออ
กลับไปกลับมาแค่เนี้ย
ทานกับซอสเออง่ายอ่ะ
อืม
ลองทำกันดูวะ
มา ขนมปังมาแล้ว
ขนมปังโฮมวีตนะคะ ใช้โฮมวีตนะคะ แล้วก็
เจาะข้างในออก
เจาะข้างในนี้พยายามอย่าให้ขาดนะคะ
ครับ ครับ
แบบนี้เลยค่ะ
อืมเจาะได้สวยงาม
ถ้าแบบนี้
งามมาก เท่ากันเป๊ะ
<laughs> เหมือนเจ้าของ
<laughs>
สวยเหมือนเจ้าของ
เออ เฮ้
อวยเอง
เหรอ
ทำสองอันเลยนะคะแบบนี้
ครับ ไหนมีมีดอันเดียวแล้วพี่ทำช่วยไปแล้วเนี่ย
พอได้อย่างนี้นะคะ
ครับ
อ่า เราก็จะไปใส่นี้
เดี๋ยวผมวางให้ไหม ให้ผมช่วยไหม
เฮ้ยพี่หนูกลัวว่าไข่มันจะหลุดปะ
ไข่เหรอ
ทำทำ
อ่า
พยายามกดไว้นะคะอ่าเปิดไฟเลยพี่
ให้มันแนบๆไว้กระทะกระทะเรามันเล็กไง
ใช่
เนาะ เอาเบาๆก่อนน้องหนูเนาะ
ค่ะ
เอาร้อยหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเราเปิด
ร้อยองศา
เราเปิดไฟให้ให้กระทะร้อน เพราะว่าเวลาเราใส่ไข่ไข่จะได้ไม่ไหลนะคะ
ใช่ ครับผม พอร้อนนะครับ ก็ค่อยๆเอาไข่ใส่นะหนูเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยกดอันนี้ไว้ก่อนนะอ่ะ
ครับครับกดไว้
อ่ะ พี่ใส่เลยค่ะ
ใส่อันล่างก่อนนะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่อยๆใส่
ค่อยๆหยอด
อ่า
เพื่อไม่ให้มันไหล อย่างนี้ไม่ไหลละ
ค่ะ ปึ๊บ
ครับ
นี่
ของเขา เขาทำไมไม่ใส่ตรงกลางก็ไม่รู้นะ เขาใส่ริมๆอย่างนี้เนี่ย
พี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแปะอันนั้นตรงนี้ค่ะ
จริง อ๋อ
หย่อนไปเลยค่ะปึ้ม นี่
อืม
อย่าให้ไฟแรงมากนะคะ
ครับผม อ่ะแต่ผมเบา
อ่า
เสร็จแล้วก็
พอ หอมกับมะเขือเทศนะคะ
ครับ
อันนี้ใช้เป็นหอมแขกนะคะ
ครับ
หอมใหญ่ หอมแขกใหญ่ ใส่ลงไป ค่อยๆ ป๊าป๊าเบาๆไฟนะนะ
เบาแล้วครับ
นี่ ค่อยๆใส่นะคะ เราเราชอบหอมเยอะ เราก็ใส่เยอะ
ใส่เยอะๆ มันจะได้หอมๆนะครับ
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดใส่ไป
อะโวคาโดใส่ลงไปตรงนี้นะคะ
ครับ
นี่
โอ้ ของเราแน่นของเขาอีกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เครื่องเราแน่นมาก
เครื่องแน่นนะคะ
ครับ
ใส่ใส่ ระวังไข่แดงแตก
อืม
ใช่
เสร็จแล้วนี่นี่นี่
แบบนี้แล้วก็ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยคือชีสนะคะ
ใช่ครับ ชีสแบบเป็นแผ่นนะครับ
เราจะใช้ชีสแผ่นนะคะ ชีสแผ่นนี่โปะข้างบนแบบนี้เลยค่ะ
อืม
หนูว่าเครื่องเรามันเยอะนะคะ
ใช่
อ่า โปะข้างบน
ครับ
แล้วเราก็เอาขนมปังที่หั่นไว้แปะเลยนะคะ
ครับผม
แบบนี้ นี่อ่าเดี๋ยวเราก็กลับเลยนะคะ
ผมจับกระแทะให้
กระทะค่ะ พึบนี
ฟืบว้าวสวย่งามมากเลยอะ
อันนี้ก็กลับต้องรอให้ถาข้างล่างสุกก่อนสุกนะคะถึงจะกลับง่าย
ใช่ใช่ ใช่
นี
คราวนี้พอกลับทางนี้ก็
่ แป๊บหนึ่งค่ะ
แป๊บหนึ่งให้ชีสมัน
ละลาย
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวินวินด้วยนะคะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
สุกแล้วครับสุกแล้วนี่นะครับ
พอสุกแล้วนะคะเราก็ตักใส่
ครับ
จานเลยค่ะอย่างนี้นะคะ
ครับ
ชีสชีสชีสไหล
ชีสไหล
ใช่ค่ะ
ว้าว
อ่าประกบกันอย่างนี้เลยนะคะ
ประกบกันงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ แล้วเราก็หั่นนะคะ
ผ่าครึ่งเลยครับคุณผู้ชม
พอหั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาจัดเลยค่ะ
จัดตั้ง
จัดจานจัดจาน
จัดจานจัดจ้าน
จัดจานค่ะ
เฮ้
ปกติเขาจะมีอะไรนะพี่
ก็มีกล่องใส่
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช่นี่แค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
จ้ะให้ดูไส้นะคะ
อ่าอ่า ครับ
ก็จะมีอะโวคาโด อะโวคาโดแล้วก็ หอม
ใช่แล้วก็ราดด้วย
ซอสเลยค่ะ
ซอส อืมราดด้วยศิลป์มาก ศิลปะ
เปิด
<laughs>
ได้อย่างนี้แล้ว
น่าแต่ก็น่าอร่อยนะ
ค่ะจริงก็กัดเป็นอันๆเลยเนาะแต่ว่าเราหั่นดีกว่ามันจะใหญ่ไป
ถืออาวุธ ครับเดี๋ยวมันชิ้นใหญ่เกินจะดูแล้วจะมันจะเป็นอะไรที่
เคี้ยว
ภาพมันจะออกมาไม่สวยมันจะเป็นการมูมามเกินไป <laughs> พูดเยอะเนี่ยน้องไก่เนี่ย เชียส
Yes
อื
อืม
ม อร่อยอีกแล้ว
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
เขาเข้าใจทำเนาะ
ใช่อะโวคาโดก็อร่อย
อืม
อะโวคาโดมันจะออกมันๆเนาะ
แล้วชีส ใช่ใช่ มันเข้ากันมาก
อืม
ความยืดของชีสมันก็อยู่ในปากนุ่มละมุน
ออกเค็มๆของชีสนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ
อืม ใช่ ฉุนด้วยหัวหอมนิดๆอืม
อร่อยค่ะคลิปนี้สำเร็จลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ